คลิปนี้จะมาพรีวิวรองเท้าคู่นี้ให้ฟังกันครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel กูรูบ้างไม่รู้บ้าง by Papziza กับผมแป๊บอีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้มีรองเท้ารุ่นใหม่ล่าสุดมาแล้วอีกแล้วหนึ่งคู่นะครับ นั่นก็คือนี่เลย New Balance นั่นเองนะครับ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ New Balance ประเทศไทยนะครับ ที่จะส่งรองเท้าคู่นี้มาให้ทดลองใช้งานนะครับ ก็เดี๋ยวเล่าให้ฟังแบบคร่าวๆแล้วกันเกี่ยวกับตัวสเปครายละเอียดนะครับ เห็นหน้าปกกันอยู่แล้วเนาะนี่ก็คือ New Balance หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ V สิบห้า นั่นเองนะครับอ่ามาแล้ว V สิบห้า ชิงนี่นี่คือรองเท้าต้นปีนะ เรียกได้ว่าเป็นรองเท้าที่เปิดตัวปีนี้คู่แรกจริงๆเนาะคู่แรกจริงๆเลยก็คือต้องบอกกันเลยว่าสำหรับ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ V สิบห้า เนี่ยจะวางจำหน่ายจริงๆก็คือวันที่ สิบห้า มกราคมนี้นะครับก่อนที่จะเข้าเรื่องนะเราบอกวันวางจำหน่ายก่อนอ่ะมาดูกันเลยนะครับ ตรงนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าสำหรับ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ V สิบห้า เนี่ยมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไปหลาย ๆ ส่วนหลาย ๆ อย่างนะครับที่น่าสนใจนะ เริ่มจากตัวดีไซน์ก่อน ผมชอบดีไซน์เขานะ แสงจ้าจังวะ <laughs> โทษนะครับไฟมันอาจจะแรงไปนิดนึงเนาะคือตัวรูปทรงเนี่ยปรับเปลี่ยนโฉมใหม่ รูปทรงใหม่สวยงามนะครับ ดูมีความโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นนะครับ คือต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าสำหรับ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ เนี่ยเป็นรองเท้าตระกูล Daily Trainer ที่เน้นเรื่องการ max cushion ด้วย support ด้วยนะครับ แต่รุ่นนี้เปลี่ยนไปหลาย ๆ อย่างเลย ตอนรุ่น สิบสาม มา สิบสี่ เนี่ยผมว่าเปลี่ยนไม่เยอะ เออเปลี่ยนเปลี่ยนแทบแบบไม่ได้แตกต่างกันมากอะ่ะ แต่พอมาเป็นรุ่น สิบห้า เนี่ยเริ่มจากหน้าตาเปลี่ยนแล้วนะ เออหน้าตาตัวรูปทรงดูโฉบเฉี่ยวขึ้นนะครับ upper เป็นแบบตะข่าย เป็นผ้าตะข่ายที่แบบดูดีมากอะ่ะ วัสดุบอกเลยว่า หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ มาในรอบนี้ดูดีมาก แล้วก็ตัว upper ผมว่าเจ๋งอะ่ะ ไม่ค่อยเห็นแบบนี้นะ เดี๋ยวผมจะให้ดูใกล้ๆเนาะ ตัว upper มันเหมือนจะเล่นเป็นลายแบบพิมพ์นูนขึ้นมานิดนึงอะ่ะ เป็นเส้นๆนูนๆ เป็นโครงขึ้นมารอบๆเนี่ย ซึ่งก็ทำให้รองเท้ามันมีความเป็นโครงนะครับ อยู่เป็นรูปทรงมากยิ่งขึ้นนั่นเองเนาะ แต่ว่าสวยมาก สวยมากนะครับ สีนี้นะครับ สีที่เปิดตัวต้องบอกก่อนเลย สีที่เปิดตัวจะเป็นสีเขียวมิ้นท์เนาะ สีเขียวมิ้นท์อีกสีหนึ่งนะครับ สีนี้คิดว่าน่าจะตามมาในเดือนหน้านะครับ ก็เป็นสีออก ผมว่ามันเหมือนออก off-white อ่ะ เป็นสีขาวแต่ไม่ได้ขาวจั๊วนะ เป็นสีออกลักษณะ off-white นิดนึงนะครับ แล้วก็ตัวด้านนอกเออมันจะเล่น two-tone นะครับ ด้านนอกจะเป็นสีเขียวเหลือง เห็นไหมสีเขียวเหลืองนะครับ ด้านในจะเป็นออกสีน้ำเงินเขียว เออ เป็นเหมือนเฉดสี two-tone สองสองเฉดอ่ะ เออ เพราะนั้นสวยมากๆ ถัดมาดูที่บริเวณเชือกรองเท้าเป็นแบบอ่าบางๆ เป็นเส้นปกตินะครับ ขณะที่ลิ้นรองเท้าก็จะเป็นบุฟองน้ำมาประมาณหนึ่งไม่ได้หนามากนะครับ ซึ่งผมโอเคเลยนะครับ บางทีฟองน้ำที่มันหนาเกินไปเนี่ยก็support ดีจริงครับ แต่ว่าอาจจะทำให้มันแบบรู้สึกอึดอัด หรือว่าเกิดความร้อนสะสมเนาะ แต่สำหรับ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ เนี่ยผมว่าตัวลิ้นรองเท้าเนี่ยความหนานุ่มกำลังดีเลยนะครับ เป็น gusset tongue นะ ตัวด้านใน insole insole มีความนุ่มนะครับ หนานุ่มแล้วก็เขียนว่า Extra Cushioning for Everyday Runs นะครับก็คือความ cushion อ่ะเออความนุ่ม support เป็นพิเศษสำหรับการวิ่งในทุกๆวันนั่นเองเนาะอ่านี่ก็จะเป็นตัวสเปคเนาะรอบๆข้อเท้าเป็น heel counter เนาะตรงข้างๆเนี่ยที่เป็นสีเหลืองด้านในเป็นสีน้ำเงินเนี่ยมันจะเป็นเหมือนโครงสร้างเป็นแกนนะครับในการล็อกกระชับตัวข้อเท้าเราให้มั่นคงมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับด้านหลังก็จะเป็น reflect สะท้อนแสงนะรอบๆข้อเท้า บุฟองน้ำมาประมาณหนึ่งไม่ได้หนามากนะแต่ว่าก็หนาที่พอจะล็อกกระชับข้อเท้าได้นั่นเองนะครับถือว่ารูปทรงเนี่ยบอกเลยว่าอันดับแรกที่ผมอยากจะพูดถึงก็คือหน้าตาทำได้ดีนะครับรูปทรงสวยนะครับวัสดุดีมากๆสำหรับเจ้า หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ V สิบห้า นั่นเองมาถึงพระเอกของรองเท้าคู่นี้นะครับนั่นก็คือ midsole หรือว่าพื้นโฟมชั้นกลางนะครับพื้นโฟมชั้นกลางบอกเลยว่าเปลี่ยนเป็นการเปลี่ยนครั้งแรกครั้งแรกเลยเนาะในประวัติศาสตร์ของตระกูล หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ เลยก็ได้เพราะว่าก่อนหน้านี้ที่ผ่านมา สิบสี่ รุ่นเนี่ยจะเป็นโฟมชื่อ Fresh Foam นะครับแล้วก็รวมไปถึง Fresh Foam X นะครับในรุ่นล่าสุดนะขณะที่พอเป็น V สิบห้า นี่เขียนไว้ตรงส้นเลยนะครับเดี๋ยวขึ้นภาพไปดูชัดๆเนาะเป็นโฟม Infinion อ่าเป็นโฟม Infinion นะครับก็ เรียกได้ว่าเป็นการขึ้นรูปแบบ Super Critical อะลักษณะโฟม ผมไม่แน่ใจว่า base เป็นอะไรนะคือนุ่มนะมีความนุ่มแล้วก็ดูแล้วน่าจะมีการตอบสนองได้ดีนะโฟม Infinion นั่นเองนะครับปรับปรุงใหม่เนาะนี่เป็นครั้งแรกที่ใช้โฟมนี้แล้วก็ โฟมชื่อ Infinion เนี่ยก็ใส่มาในรุ่น หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ V สิบห้า เป็นรุ่นแรกเลยเพราะฉะนั้นคู่นี้ว้าวมากๆจริงๆนะครับ drop หกก็คือเป็น drop ที่ผมว่าวิ่งง่ายๆวิ่งสบายๆนะครับคือไม่ได้สูงจนเกินไปที่ บางที drop สูงๆเนี่ยวิ่งแล้วก็รู้สึกว่า smooth เรียกได้ว่าการวิ่งไปข้างหน้าได้ดีนะครับแต่ว่าถ้าเอามาใส่ยืนเดินนานๆเนี่ยบางที drop สูงๆเนี่ยมันอาจจะเทจนเกินไปหรือเมื่อยนะครับเพราะนั้นการใช้ drop หกเนี่ยผมว่ากำลังดีเลยสำหรับเจ้า หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ V สิบห้า นั่นเองนะครับน้ำหนัก คู่นี้เป็นไซส์ เก้าจุดห้า ยู เอส นะครับแล้วก็เป็นรุ่น สอง อี รุ่น Y ด้วยนะครับน้ำหนักอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบ กรัมเนาะสองร้อยเจ็ดสิบ กรัมในไซส์ เก้าจุดห้า นะครับย้ำอีกครั้ง เก้าจุดห้า ยู เอส ยี่สิบเจ็ดจุดห้า เซนนะครับน้ำหนักถือว่าทำได้ดีนะเมื่อเทียบกับเพื่อนๆในตลาดนะครับเพราะว่าถ้ารองเท้าที่เป็นสายแบบ max cushioning นิดนึงเนี่ยผมว่า น้ำหนักจะมีแบบ สองร้อยเก้าสิบ สามร้อย สามร้อย up ทั้งนั้นในไซส์นี้นะครับแต่คู่นี้อยู่ที่ประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบ กรัมก็ถือว่าทำน้ำหนักได้อย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับถัดมาที่พื้นยางโอ้โหก่อนที่จะไปพูดถึงยางผมพูดถึงตัว ตัวหน้าเท้าก่อนได้ไหม กว้างมากเออแล้วยิ่งรุ่นนี้เป็นรุ่น สอง อี ยิ่งทำให้รู้สึกแบบกว้างจริงๆอ่ะทั้งด้านหน้ากลางเท้าเนาะแบบไม่ได้เว้าไม่ได้อะไรเลยอ่ะแล้วก็ส้นเท้านะครับเพราะฉะนั้นการวางเท้าเนี่ยมั่นคงแน่ๆวางได้นิ่งๆเต็มๆเลยเพราะว่าเนี่ยดูดิ กว้างมากๆเลยนะครับแล้วก็ขณะที่ตัวยางก็ให้มาในส่วนที่สำคัญทั้งหมดนะครับด้านหน้า ยางให้มาหนาด้วยนะ แล้วก็ลาย traction แบบใหม่นะครับ ขณะที่ส้นก็ให้ลักษณะมาเป็นเหมือนรูปเกือกม้าเออซ้ายขวานะครับ เพราะนั้นเรื่องความทนทานผมว่าก็หายห่วงเช่นเดียวกันนะครับ แต่ดีไซน์น่าสนใจก็คือบริเวณตรงเนี่ยเออใต้เท้าเนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นปุ่มๆด้วยเออเป็นเหมือนเม็ดๆปุ่มๆคล้ายๆรองเท้าที่แบบช่วยในการ support อ่ะเออคล้ายๆรองเท้าที่แบบ recovery อ่ะที่จะเป็นปุ่มๆลักษณะเนี่ยเพราะนั้นเฮ้ยน่าสนใจมากสำหรับเจ้า หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ V สิบห้า ครับมาพูดถึงเรื่องไซส์กันบ้างนะครับ เรื่องไซส์เนี่ยผมค่อนข้างมั่นใจว่าสามารถใส่ตรงไซส์ได้นะครับ เนื่องจากว่าคู่เนี่ยเผื่อมาเนาะคือคือทาง New Balance เนี่ยแจ้งเพราะว่าก่อนหน้าเนี่ยทั้ง Rebel ทั้ง เอส ซี เนี่ยผมต้องเผื่อไซส์ใช่ไหมครับ ก็เลยคิดว่าเออเผื่อมาคู่นี้ด้วย แต่ปรากฏว่ารุ่นที่ได้มามันเป็นรุ่น สอง อี รุ่น Y นี่ มีป้าย Y ติดมาด้วยนะครับ รุ่นหน้ากว้างเนาะเพราะฉะนั้นพอใส่เข้าไปแล้วเนี่ย โหวงเลย เออ คือคู่นี้ปกติอะเท้าปกติผม ยี่สิบหก เซนใช่ไหมครับ ความยาว ยี่สิบหก เซน เพราะฉะนั้นตรงไซส์ก็คือ เก้า ยู เอส ยี่สิบเจ็ด แต่พอคู่นี้เผื่อไซส์มาเป็น ยี่สิบเจ็ดจุดห้า แล้วเป็น สอง อี อีกเนี่ย ปรากฏว่าโหอย่างกับหลุมดำ เหลือพื้นที่มาก ค่อนข้างแบบโพร่งโปร่งแบบเออขนาดผมเป็นคนที่เท้าค่อนข้างกว้างแล้วนะ แล้วก็ตัวหลังเท้าก็มีเนื้อเท้าเนี่ย ปรากฏว่าพอเพิ่มไซส์เนี่ย โอ้โห กว้างมาก ถ้าวิ่งจ็อกกิ้งเบาๆ easy เนี่ย ผมว่าวิ่งได้นะครับ วิ่ง recovery ใส่เดินเนี่ยผมว่าได้ แต่ถ้าต้องการเพิ่มความเร็ว มันอาจจะยังขาดความกระชับนิดนึง เพราะนั้นถ้าจะพูดถึงเรื่องไซส์ผมเลยคิดว่าตรงไซส์โอเคที่สุด ตรงไซส์ชัวร์ที่สุดนะครับ ส่วน feeling foam เดี๋ยวไป on feet กันสั้นๆนิดนึงดีไหมครับ ไป เอาละครับ ตอนนี้ก็ได้ทดลองสวมใส่เจ้า หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ V สิบห้า เรียบร้อยแล้วนะครับ อันดับแรกเลยพูดถึงเรื่องโฟมก่อน โฟมยังคงความนุ่ม เออ ยังคงความนุ่มสบายเหมือนเคยนะครับ feeling เนี่ยผมรู้สึกว่ามันมีความ ตอบสนองอ่ะ คือมีความดึบๆอ่ะ มีความเด้งๆมากกว่ารุ่นเดิมแบบรู้สึกได้เช่นเดียวกันนะ กับสำหรับโฟม Infinion นะครับ ก็คือรู้สึกได้เลยว่านุ่มแต่ว่าเด้งขึ้นนะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวขอไปลองก่อนละกันนะครับ ยืนแล้วรู้สึกว่าเต็มเท้ามาก เต็มเต็มเต็มมาก ยืนแล้วเต็มแบบนิ่งๆเลยอ่ะ เออ ความกลิ้งไปข้างหน้าเนี่ยผมว่าเหมือนเหมือนจะรู้สึกว่าไม่ได้กลิ้งเยอะนะ เออ เท่าที่ลองแบบลองโรเท้าดูเนี่ย รองเท้าไม่ได้เป็นสไตล์กลิ้งแน่ๆ ก็เป็นสไตล์แปะๆไปแปะๆไปนะครับ เพราะฉะนั้น feeling ที่บอกเลยก็คือผมว่าโฟมเนี่ยว้าวขึ้นแน่นอนนะ อ่ะ เอาประมาณนี้ก่อนนะครับ ใดๆเลยคือพอ on feet แล้วโคตรหล่อเลย ดูดิ สวยมาก หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ V สิบห้า นะครับ และนั่นก็เป็นความรู้สึกของการทดลองสวมใส่เจ้า New Balance หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ V สิบห้า คู่นี้นะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวผมไปทดลองวิ่งก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมารีวิวแบบฉบับเต็ม feeling ความรู้สึกการใช้งานโดยละเอียดให้ทราบอีกครั้งในคลิปต่อไปและกันใน อี พี สอง นะครับ คลิปนี้ก็ถือโอกาสมาแกะกล่อง แล้วก็พรีวิวให้เพื่อนๆทุกท่านได้รับชมก่อนนะครับ ก็อย่าลืมนะ วางจำหน่ายวันที่ สิบห้า มกราคมนี้นะครับ ที่ New Balance Shop นะครับ New Balance Online หรือว่าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศอย่าง Ari Running Everin Run to Paradise Left Runner ก็ลองไปหากันได้นะครับ ราคาก็อยู่ที่ หกพัน บาท หกพัน บาทถามว่าราคาแพงไหม ผมว่าเมื่อเทียบกับ รองเท้าเรียกว่าคู่แข่งไหมเพื่อนบ้านทั้งหลายเนี่ยถือว่าใน segment เดียวกันนะ ผมว่าคู่นี้ทำราคาได้ดีนะ นี่ยังไม่นับส่วนลดต่างๆ ที่อาจจะมีเพิ่มเติมจากนี้อีกนะครับ เพราะนั้นผมว่าปีนี้ New Balance เปิดต้นปี สองพันยี่สิบหก ได้น่าตื่นเต้นและก็น่าสนใจมากนะ ผมเชื่อว่าไม่ผิดหวังแน่นอนกับ New Balance หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ V สิบห้า นั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ก็หากถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามด้วยนะครับ แล้วก็ฝากติดตามทุกช่องทางด้วยไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram TikTok ชื่อเดียวกันเลยครับ กูรูบ้างไม่รู้บ้างหรือว่าลองพิมพ์Papzizaก็ได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยนะ แล้วก็ฝากรับชมคลิปหน้าด้วย ก็ก่อนวางขายแล้วกัน สิบสี่ มกราคมเจอกันแน่นอนกับ Feeling การทดลองใช้ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ V สิบห้า ครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ